สวัสดีครับ ฝากเตือนนะครับ ผู้หญิงนะครับที่มาหลอกลวงแม่ของผมนะครับ ผมไม่ได้โง่อย่างที่คุณคิดนะครับ คุณเอาเอกสารมาจาก จารีคงคุ้ม ใช่หรือเปล่าครับ แต่เอกสารมันไม่เห็นถึงผมนะครับ คุณก็นอนอยู่ข้างบ้านผมนี่นะครับ ที่อยู่ในบ้านสาครเนี่ย แล้วคุณก็ปกป้อง ทหารพรานสองคนนะครับ ที่ไปลอบยิงผมนะครับที่สวนยางพารานะครับ มีทั้งภาพวิดีโอ และมีทั้งข้อมูลแชทที่พวกคุณติดต่อกันนะครับ คุณใช้วิทยุสื่อสารบ้าง ซึ่งคุณใช้หลังๆนี่ครับวิทยุสื่อสาร นะครับ คุณอะไรครับ กีตาร์อะไรไหมอะไรนะครับ ที่ถือเอกสารที่เป็นประกาศนียบัตรหน่วยรบพิเศษสีชนนะครับ และวุฒิการศึกษาม.3 นะครับ จาก พุทธมณฑลปัตตาเอ้ยนครปฐมนะครับ ซึ่งเป็น ศูนย์ฝึกอาชีพของ สถานพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชนนะครับ ของสมเด็จพระเทพ นะครับ บุคคลนี้เชื่อถือไม่ได้นะครับ ผู้หญิงคนนี้นะครับ หลอกลวงบุคคลในชุมชน และมีส่วนในการว่าจ้างฆาตกรรมผม ผมยืนยันนะครับฟันธง 100% ครับ และไปหลอกลวงบุคคลต่างประเทศครับ ที่ผม เคารพและให้เกียรติ ที่ เป็นถึงบุคคลที่ มีเกียรติและศักดิ์ศรี ที่บุคคลในประเทศสเปนเนี่ยครับ ให้ความเคารพ และให้เกียรติครับ ผู้หญิงคนนี้ยังไปโกหกหลอกลวงครับ ซึ่งภาพถ่ายนี่เขาทำให้เห็นว่าคุณเนี่ย วนเวียนอยู่ที่บ้านผมแถวบ้านผมเนี่ยครับ แต่คุณไม่เคยได้มาบอกกล่าวอะไรผมสักอย่าง คุณอาจจะรับเอกสารมาจากประเทศสเปนด้วยซ้ำ เกี่ยวกับ หนังสือการเดินทางหรืออะไรสักอย่าง ที่จากต่างประเทศครับ ซึ่ง ต่างประเทศอาจจะบอกว่าให้หยุดทำตัวดีๆนะครับสักพัก แล้วจะให้ไป ขับรถให้เพราะบุคคลนะในครอบครัวนั้นจะมาเที่ยวที่ประเทศไทย หรือเปล่า แต่ผมว่าใช่ครับ เพราะผมชวนมาเที่ยวทั้งครอบครัวครับ แต่สิ่งที่คุณ คิดคือ คุณคิดว่า คน ที่ต่างประเทศนั้นมารักผม ซึ่งก็เป็นความจริงนั่นแหละครับ ซึ่งผมจะขอไปด้วยถ้ามา เพราะฉะนั้นนะครับ คนที่อินโดนีเซียนะครับช่วยบอก เจ้าหญิงที่สเปนด้วยว่าอะไรคืออะไรนะครับและเจ้าหญิงที่สเปนก็รู้นะครับว่า มีข้อมูลแชท ที่พวกคุณพูดคุยกันนะครับแต่คุณหลอกว่าคุณ ไปอยู่กับทีมงานที่ คิดจะทำร้ายผมเพื่อพิสูจน์หาความจริงเพื่ออะไรครับ หมดเวลาแล้วครับ คุณต่างหากนะครับ ที่พยายามคิดที่จะ ฆาตกรรมผมไม่ได้ เพราะหวังใน ทรัพย์สินเงินทองหรือการงานที่ คุณคิดว่าบุคคลต่างประเทศนั้นจะรับผมเป็นลูกบุญธรรม คุณไปหลอก บุคคลที่คุณเรียกว่าแม่ทำไมเหรอครับ คุณไปอาสา คนในราชวงศ์ของประเทศไทย เพื่ออะไรครับ คุณไปอาสามาติดตามผมจาก บุคคลที่เป็นสส บุคคลที่เป็น อดีตสส ที่อยู่ที่ บางบอนบ้างหรือเปล่า คุณรับเงินมาเพื่อบอกว่าจะ ติดตามและบอกกล่าวให้ผมไปพบ ผมไม่รู้ว่าเงินที่เขาโอนมาให้คุณนั้น 1,50,000 หรือว่า 1,500,000 นั้นคุณใช้ไปหมดแล้วหรือเปล่า อยู่ๆคุณจะบอกว่าคุณเบิกไม่ได้บัญชีคุณถูกอายัด ไม่ใช่ครับ เพราะฉะนั้น บุคคลที่โอน เงินมาให้นั้นช่วยนะครับ แจ้งนะครับข้อหายักยอกทรัพย์และหลอกลวงครับ คุณไปหลอกลวงแม่ผมเนี่ย แม่ผม ก็เชื่อคุณนะครับ คุณใช้คำพูดที่หวานที่ อ้างแบบนั้นแบบนี้ แต่จริงแล้วมันไม่ใช่ครับเพราะแม่ไม่รู้หรอกครับว่าพวกคุณ ทำอะไรกันอยู่ คำพูดของคุณในโทรศัพท์เนี่ย แม่ผมโง่หลอกง่าย ไม่รู้ว่าเคยหลอกเอาบัตร ATM ผมไปกดตังค์ มาใช้บ้างหรือเปล่าบัตร ATM ของแม่ผมเนี่ย หรือเอาเงินจาก ผู้ จ้างวานฆ่า ผมเนี่ยโอนเข้าบัญชีแม่ผม โดยที่คุณเอาบัตร ATM ไปใช้เนี่ยมีบ้างหรือเปล่าครับ ผมกำลังสงสัยว่า มีมูลความจริงนะครับสิ่งที่ผมสงสัย บุคคลที่ผมคอมเมนต์นะครับที่โทรไปบอกตำรวจบรรณสตาว่า เป็นแฟนของคุณนะ ที่ผมบอกแจ้งว่ามีทหารพรานสองคนเนี่ยอยู่ ในโซนบ้าน ห้องแถวเนี่ยครับ นะครับ ผม ยืนยัน 100% ครับว่าคุณนะครับ เป็นคนไม่ดีครับ นะครับ ผมสาบานให้ตายโหงแล้วถ้าคุณเป็นคนดีครับ นะครับ คุณมาหลอกคนต่างประเทศว่าบุคคลในราชวงศ์ของประเทศไทยเนี่ยจะฆ่าผมนะ เพราะผมนั้นไปแจ้งความเอาผิดกับ เจ้าวาหญิงสิริวัล วลีนารีรัตน์ แล้วคุณไปโกหกว่ามาบอกผมแล้วผมไม่ยอมหยุด ซึ่งเอาจริงแล้วคุณต่างหากครับที่ปั่นหัวหลอก และคุณนั้น คิดจะทำศัลยกรรม ใบหน้า ไปแทนเจ้าหญิง ได้หรือเปล่าสัดส่วนความสูงเท่ากันหรือเปล่า คุณยังพูดเลยว่าคุณต่ำกว่า คุณเตี้ยกว่า ความสูงของคุณนั้นน้อยกว่า จริงหรือเปล่าครับ พอคุณใช้โทรศัพท์ของเด็ก ผู้หญิงที่คุณพักอาศัยอยู่ด้วยคุยใช่ไหมครับ ที่ชื่อว่าสแตม ที่เป็นเด็กนักเรียนนะครับม.1 ก็ม.2 นี่แหละครับ คุณหรือเปล่าที่ส่งเรื่องราวไปว่าผมข่มขืนคนนั้นคนนี้ นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องมีความผิดด้วยครับ เชื่อไหมครับพอเวลาผมพูดแบบนี้เขาก็จะโทรไปบอกต่างประเทศว่า คนที่เขาอยู่ด้วยเนี่ยจะฆ่าหนู ซึ่งมันเป็นการสร้าง เรื่องราวและละครเล่นนะครับ เพราะสิ่งที่เขา ส่องมาให้เห็นเนี่ยจากภาพถ่ายดาวเทียมบ้าง หรือเวลาคุณเดินออกไปข้างนอกบ้างเนี่ยครับ มัน บ่งบอกได้เลยว่า คุณนั้นเล่นละครนะ และ มารดาของผมที่คุณส่งไปเนี่ย ให้ต่างประเทศดูนะ มันไม่ใช่ครับ มันคนละคนกันครับ และกล้องวงจรปิดตอนแรกที่คุณทำส่งมาให้ ต่างประเทศดูนะ ก็คนละหลังกันใช่ป่ะครับ แล้วทีนี้คุณจะไปโกหกเขาทำไมครับ มีคำเดียวคือ ต้องรับผิด เพราะน้องสาวที่ ต่างประเทศเนี่ย ไม่ยอมกับเรื่องนี้นะ เพราะ ลูกสาวของ บุคคลที่ทรงเกียรติในประเทศอังกฤษ ก็ไม่ยอมกับเรื่องนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่มีโอกาสสำหรับคุณนะครับ ผมกำลังคิดว่า บุคคลในพื้นที่เนี่ยส่งเรื่องให้คุณครับ แล้วคุณก็ไปบอกผู้ร้าย ในทีมงานของคุณเนี่ย จนมีบุคคลไปข่มขู่ บุคคลที่ คิดจะช่วยเหลือผมแบบเงียบๆจนคุณทำให้ผู้หญิงที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ย ไปโดนข่มขืนหรือเปล่า ชื่อใน YouTube ของคุณเนี่ยชื่อไหมใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะครับ สารภาพความจริงนะครับโทษหนักจะได้กลายเป็นเบา คุณพยายามจะบอกว่า ผมเนี่ยไม่ไปนะให้เจ้าหญิง ให้เจ้าฟ้าหญิงสิริวัณวลีรัตน์เนี่ยมาบอกด้วยตัวเองมารับด้วยตัวเองผมไม่ยอมไปเดี๋ยวไหนนี้ เพราะคุณคิดจะสับเปลี่ยนตัว โดยที่คุณทำศัลยกรรมไปบ้างแล้วจริงหรือเปล่าครับ บัญชีเงินการเงินของคุณเนี่ย มีบุคคลไหนโอนมาให้คุณบ้าง นะครับ เพราะฉะนั้น คุณมาหลอกคนในชุมชนด้วยซ้ำว่า เจ้าฟ้าหญิงสิริวัณวลีนาถสั่งให้ ฆาตกรรมผมให้ได้ ไม่ต้องจับ ถ้าเจ้าฟ้าหญิงสิริวัณวลีนาถไม่เชื่อเนี่ยลอง ติดต่อนะครับ Facebook พรหมพรสัญญากิจ ซึ่งเป็น พี่สาวผมเนี่ยที่สายเลือดเดียวกันนะและ บังออนพงษ์ธนูนะครับ ที่เป็นสายเลือดเดียวกันนะครับ ไม่รู้ว่าสร้างหมายปลอมไปด้วยหรือเปล่า หมายสั่งยิงเนี่ย ให้พี่น้องผมรับรู้ แต่กับแม่ผมเนี่ยพูดอีกอย่างหนึ่ง จริงหรือเปล่า ผมฟันธงได้เลยว่ามีมูลความจริงเนี่ย 80% ที่ผมพูดครับ ตรวจสอบให้หน่อยนะครับ หัวใจของผมที่สเปนครับ I am sorry master เดี๋ยวผมจะจัดการกับผู้หญิงคนนี้เองครับ สถานที่หลอกลวงคนต่างประเทศนะครับ ผู้ปกครองของผู้หญิงคนนี้ ช่วยโทรนะครับให้ไปมอบตัวเองนะครับ ขอให้เจ้าหญิง ลีโอนอร์นะครับที่ มีหลักฐานนะครับ บอกเพื่อนนะครับที่ประเทศจีนนะครับ ช่วยแจ้งความให้หน่อยครับ บอกพี่ชายขอร้อง อย่าได้เชื่อคนนี้ 我爱你 น้องสาวผู้สวมวิญญาณนักสืบอะไรแล้วจำไม่ได้ ผมก็เป็นนักสืบที่พูดไปเรื่อยๆ จนผู้ร้ายนั้นตกอกตกใจครับ ออกมาเฉลยตัวตนเองนะครับ Happy New Year ครับ คนที่ไม่หวังดี ยินดีต้อนรับสู่ขุมนรกเขต 8 จากหัวใจของผู้เสียหายในเขต 8 ทุกคนครับ สวัสดีครับ อัสสลามุอะลัยกุม นายก อบต. ไม่มีความผิดในเรื่องนี้นะ เขาลงมาค้นหาความจริงด้วยการเป็นทีมงานผู้ร้ายครับ ผมส่งลงมาแบบนั้นครับ นายก อบต. ตลิ่งชันนะครับ ส่วนคุณน่ะเป็นผู้ร้ายครับ ผมไม่ได้ส่งคุณไปครับ ข้อความแชทของคุณใช้ไม่ได้นะครับ วิดีโอคอลเท่านั้นใช้กับผมครับ สวัสดีครับ